เก้าโมงเช้าสามสิบสี่นาทีได้เวลาที่เราจะนำคนฟังที่ฟัง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์หาดใหญ่รวมถึงคนที่ชมไลฟ์อยู่ในเวลานี้เข้ามาติดตามรายงานพยากรณ์อากาศประจำเช้าวันอังคาร ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ลูกทุ่งอินดี้นำเสนอข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุภาวดี แล้วก็คุณผู้ฟังทุกคนค่ะ
ค่ะวันนี้คุณอนิชาพันธุรัตน์นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการนะคะเข้ามารายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะทักทายคนที่กำลังชมไลฟ์อยู่ตอนนี้ด้วยค่ะเราเริ่มกันที่แผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ
จากภาพแรกภาพแผนที่อากาศผิวพื้นเมื่อตอนตีหนึ่งวันนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าวันนี้ค่ะมีหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะ ตัว L สีแดงนะคะ ก็ปกคลุมอยู่บริเวณทางด้านประเทศเวียดนามตอนบนค่ะ
ค่ะวันนี้คุณธนพรทักเข้ามาว่าคุณอนิชาใส่เสื้อสีสวยขอบคุณค่ะเราไปต่อกันที่ลักษณะของภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
ต่อมานะคะเป็นภาพถ่ายดาวเทียมณเวลาล่าสุดนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าช่วงเช้านี้นะคะในพื้นที่ภาคใต้นะคะ โดยภาพรวมค่ะ ก็มีเมฆบางส่วนค่ะ
ค่ะต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของชุมพรค่ะ
สำหรับภาพเรดาร์ชุมพรณเวลาล่าสุดนะคะ จะเห็นได้ว่าช่วงเช้านี้นะคะ ในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะคะ ยังตรวจไม่พบกลุ่มฝนค่ะ
ค่ะและเราไปต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์สทิงพระสงขลาค่ะ
สำหรับภาพเรดาร์สทิงพระณเวลาล่าสุดนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าช่วงเช้านี้นะคะ มีกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงแรงนะคะ ก็ปกคลุมอยู่บริเวณทางด้านอ่าวไทยนะคะ ห่างฝั่งออกไปของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ แนวโน้มก็เคลื่อนออกห่างฝั่งไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะคะปกคลุมอยู่บริเวณทางด้านชายฝั่งของจังหวัดสตูลนะคะ ก็หลังจากนี้ไปค่ะกลุ่มฝนที่อยู่บริเวณสตูลนะคะ ก็จะค่อยๆเคลื่อนเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ของจังหวัดสตูล แล้วก็อาจจะมีเข้ามาในพื้นที่ปกคลุมพื้นที่ของจังหวัดตรัง แล้วก็สงขลาพัทลุงได้บ้างด้วยค่ะ
ค่ะนะคะก็สังเกตเห็นใช่ไหมคะเป็น อะไรนะคะเป็นกลุ่มสีใช่ไหมคะสีส้มสีเขียวใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ เป็นกลุ่มสีเขียวเหลืองส้มแดงค่ะ
ค่ะ เหลืองเขียวเหลืองส้มแดงนะคะโอเคเราจะได้สังเกตว่าเวลาเจอกลุ่มแบบนี้นะคะนั่นคือสิ่งที่ทำให้เราได้รู้ว่าอาจจะมีฝนที่เกิดขึ้นในละแวกนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นแล้วก็เป็นฝนที่แรงค่ะ เป็นฝนฟ้าคะนองด้วยค่ะ
โอเคเป็นฝนแรงฝนฟ้าคะนองนะคะ ต่อไปเป็นพยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกทักทายคนที่เข้ามาชมไลฟ์อยู่ตอนนี้สวัสดีคุณพงศักดิ์ค่ะ
ค่ะก็สำหรับวันนี้ค่ะในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะยังคงได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยนะคะทำให้วันนี้ค่ะในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะยังคงมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองได้ในบางพื้นที่นะคะโดยในแต่ละจังหวัดนะคะเพชรบุรีค่ะจะมีฝนนะคะการกระจายตัวฝนอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แล้วก็มีอากาศร้อนได้ในช่วงกลางวันนะคะต่อมาค่ะเป็นประจวบคีรีขันธ์ชุมพรแล้วก็สุราษฎร์ธานีนะคะก็จะมีการกระจายตัวฝนอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แล้วก็จะมีอากาศร้อนในช่วงกลางวันได้ในบางพื้นที่นะคะแล้วก็นครศรีธรรมราชกับพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสนะคะการกระจายตัวฝนก็จะมากกว่าส่วนอื่นของภาคสักหน่อยค่ะอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แล้วก็จะมีอากาศร้อนในช่วงกลางวันได้ในบางพื้นที่นะคะแล้วก็ลักษณะของฝนในช่วงนี้ค่ะเป็นฝนฟ้าคะนองนะคะส่วนใหญ่ก็เอ่อจะเยอะๆนะคะในช่วงบ่ายถึงค่ำนะคะก็ขอให้พี่น้องประชาชนนะคะระวังอันตรายที่เกิดจากฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกระโชกแรงในระยะนี้กันด้วยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ คุณพงศักดิ์ไม่ได้ถามจากสุราษฎร์วันนี้สุราษฎร์อ่าฝนน้อยกว่าทางโซนจังหวัดเราใช่ไหมคะคุณอนิชาไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะน้อยกว่าทางด้านจังหวัดสงขลานะคะถ้าเทียบกันแล้วก็แต่ว่าส่วนใหญ่ลักษณะของฝนก็ยังคงเป็นฝนฟ้าคะนองในช่วงบ่ายถึงค่ำอยู่ค่ะ
ค่ะ ถามแทนให้แล้วนะคะ คุณพงศักดิ์นะคะ เราไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของจังหวัดสงขลาในวันนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะก็การกระจายตัวฝนค่ะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะโดยโซนที่จะมีฝนมากสักหน่อยนะคะก็จะเป็นในพื้นที่พรมแดนระหว่างสงขลาสตูลแล้วก็สงขลามาเลเซียนะคะอย่างอำเภอหาดใหญ่นะคะคลองหอยโข่งสะเดานาทวีแล้วก็สะบ้าย้อยนะคะแล้วก็กลุ่มฝนที่มีกำลังแรงนะคะจากพัทลุงตรงนี้ก็อาจจะเคลื่อนเข้ามาปกคลุมในโซนของคาบสมุทรสทิงพระได้ในช่วงเย็นช่วงค่ำได้บ้างอยู่ค่ะ
สะบ้าย้อย อือฮึ ค่ะ เห็นทางสทิงพระเขาเพิ่งจัดงานไปนะคะ ใช่ไหมกาแฟโรบัสต้าอะไรสักอย่างหนึ่งที่สทิงพระนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเค ก็ร้อนมาก แดดออกจัด อ๋อค่ะ ที่นี่ก็จัดนะคะ จัดจ้านเลยค่ะ คุณคุณพงศักดิ์จัดจ้านพอๆกันนะคะ คุณคุณคุณอนิชาใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
อำเภอเมืองล่ะคะ ร้อนจัดจ้านด้วยเหมือนกัน
อำเภอเมืองก็ร้อนเหมือนกันค่ะร้อนเหมือนกันค่ะ
ร้อน คือช่วงนี้มีแต่คนบ่นนะคะ ในหน้าฟีดต่างๆ มีแต่คนบ่นอากาศร้อนนะคะ ทักทายเด็กใต้ป้ายสงขลาอยู่ที่อำเภออะไรคะเข้ามาชมรายงานพยากรณ์อากาศตอนนี้พอดีเลยค่ะ คุณอนิชาพันธุรัตน์นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการกำลังรายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกสอบถามข้อมูลเข้ามาขณะชมไลฟ์ได้เลยนะคะเราไปต่อกันที่รายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาคใต้เมื่อวานนี้ค่ะ
ค่ะอุณหภูมิสูงสุดในพื้นที่ภาคใต้เมื่อวานนี้ค่ะวัดได้ สามสิบหกจุดห้า เอ้ยขออภัย สามสิบหกจุดสี่องศาเซลเซียสนะคะที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
สามสิบหกจุดสี่ คุณทิพย์สุดาหรือเปล่าคะ สวัสดีค่ะ เราไปต่อกันที่รายงานอุณหภูมิต่ำสุดบ้างของวันนี้ค่ะ
ค่ะส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในพื้นที่ภาคใต้เมื่อเช้านี้ค่ะวัดได้ ยี่สิบสามจุดห้า องศาเซลเซียสนะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาและก็อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะ
ค่ะ ทักทายคนที่กำลังชมไลฟ์อยู่ตอนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามฟังแล้วก็ติดตามชมไปพร้อมๆกันค่ะ เราจะไปปิดท้ายที่ภาพปริมาณฝนสถานี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ดโมงเช้าเมื่อวานจนถึง เจ็ดโมงเช้าวันนี้ค่ะ
ก็สำหรับเมื่อวานนี้ค่ะในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะก็ตรวจวัดฝนได้นะคะส่วนใหญ่ก็เอ่ออยู่ที่สถานีทางด้านตอนล่างๆของภาคนะคะอย่างตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงมานะคะจนถึงยะลานราธิวาสค่ะเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะแล้วก็สถานีที่วัดปริมาณฝนได้สูงสุดค่ะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลานะคะวัดได้ สามสิบจุดเจ็ด มิลลิเมตรค่ะ
ก็ ก็ไม่ได้ถือว่าหนักใช่ไหมคะ เป็นฝน
ไม่ได้ถือว่าหนักค่ะอยู่ในเกณฑ์ฝนปานกลางค่ะ
ค่ะนะคะ ก็หวังว่าคนที่ชมไลฟ์อยู่ตอนนี้คงจะได้เห็นภาพรายละเอียดต่างๆนะคะ เราทิ้งท้ายรายงานพยากรณ์อากาศในเช้าวันนี้ด้วย พี่น้องชาวเรือชาวประมง เพราะว่าแน่นอนจะได้ประโยชน์จากการติดตามฟังการติดตามชมรายงานพยากรณ์อากาศ วันนี้อ่าวไทยและอันดามันลักษณะอากาศเป็นยังไงคะ
ก็สำหรับคลื่นลมนะคะทั้งทางอ่าวไทยแล้วก็อันดามันในช่วงนี้นะคะยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติอยู่นะคะก็ยังคงสามารถเดินเรือกันได้อยู่นะคะแต่ว่าก็ขอให้หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกันแค่นั้นเองนะคะอย่างอ่าวไทยนะคะทั้งอ่าวค่ะก็ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะคะส่วนทางด้านทะเลอันดามันนะคะถ้าเป็น พังงาขึ้นไปนะคะคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะแล้วก็ถ้าเป็นภูเก็ตลงมานะคะคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะคะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นก็อาจจะสูงมากกว่าสองเมตรได้นะคะก็ขอให้ชาวเรือชาวประมงนะคะเดินเรือกันด้วยความระมัดระวังนะคะแต่ก็ขอให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกันด้วยนะคะเนื่องจากว่าอาจจะมีฝนที่แรงนะคะมีเรื่องของลมกระโชกแรงที่เป็นอุปสรรคต่อการเดินเรือได้ค่ะ
อือฮึ มากกว่า คุณเนิร์ฟ สวัสดีคุณเนิร์ฟนะคะ สวัสดีค่ะ ก็เราได้เก็บข้อมูลรายละเอียดต่างๆนะคะ นำเสนอให้คนที่ชมอยู่ในเวลานี้ได้รับทราบในเรื่องของอากาศในโซนภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดเข้ามาชมไลฟ์ไม่ทันสามารถชมย้อนหลังกันได้เลยนะคะ และในเช้าวันนี้ต้องขอบคุณ คุณอนิชาพันธุรัตน์นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการค่ะ ที่ทำหน้าที่รายงานข่าวพยากรณ์อากาศนะคะ สดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ไว้เรากลับมาเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ วันนี้ขอบคุณมากสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ร่วมพูดคุยกับเราในเช้าวันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ และก็ในการนำเสนอการรายงานพยากรณ์อากาศในเช้าวันนี้เราก็ออกอากาศสดในเวลาเดียวกันไปพร้อมๆกันด้วย เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ หาดใหญ่ฟังออนไลน์ indy dot on air dot one ขอบคุณคุณชนะพรด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ติดตามฟังข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในครั้งต่อไปสนับสนุนโดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์ คุณกำลังฟังลูกทุ่งอินดี้ ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สี่ สาม สี่ สี่ สี่
Listen live on indy dot onair dot one.
Indy F M, the radio professional.